ก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม สำหรับลาวเอ็กตร้า HD เอ็กตร้าวันนี้ถ้าไม่ทันก็ยกยอดไปเนาะ เมื่อวานนี้เอ็กตร้าเป็นยังไง เอ็กตร้าเมื่อวานรู้สึกว่าจะมาเด่นนะฮะ ทั้ง 1 ทั้ง 4 เนาะ 10 4 2 4 มาเด่นนะครับ ส่วน HD นั้น HD มาตัวเจาะ 17 ออกตัวกลับ 71 นะครับ สามัคคีหลุดนะครับ สตาร์เมื่อวาน 35 เข้าตัวกลับนะครับ 35 ตัวนี้ครับ มาตามต่อวันนี้ไม่รู้ทันเอ็กซ์ตร้ากันหรือเปล่านะครับ พอดีตื่นสายนะครับ วันนี้ไม่สบาย เอ็กตร้านะครับ เอ็กตร้าวันนี้จะเด่นที่ 58 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 56 57 58 86 87 88 สามตัวนะครับ 687 เน้น 8 ก็แล้วกันนะ 87 86 58 57 ครับ ส่วน HD นะครับ HD วันนี้จะเด่นไปที่ 8 กับ 1 นะครับ 86 87 80 นะครับ 10 17 18 นะครับ สามตัวนะครับ 187 เน้น 8 รอง 1 นะครับ 18 87 นะครับ 10 อันนี้ ส่วนสามัคคีนะครับ สามัคคีนะครับ จะเด่นที่ 9 กับ 0 นะครับ ตัวเจาะนะ 95 96 97 05 06 07 สามตัวนะครับ 697 ก็แล้วกัน เน้น 9 นะครับ เน้น 9 รอง 0 97 96 06 ครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้จะเด่นที่ 0 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 05 06 08 09 15 16 18 19 นะครับ 3 ตัว 518 นะครับ เน้น 1 รอง 8 เล่น 1 รอง 0 18 15 นะครับ 19 19 09 08 นะครับ ตามนี้สำหรับใครที่ตามสีลาวนี้นะครับ เอ็กซ์ตร้าไม่ทันก็ยกยอดไปอ่ะ โชคดีทุกคนครับ